ท่านปลอดภัยทำอะไรก็ขอให้ท่านรุ่งโรจน์ขอให้ท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนาการงานการเงินชีวิตและครอบครัวทำมาค้าขายทำมาค้าขึ้นทำธุรกิจการใดทำอะไรก็ขอให้ท่านจงประสบผลสำเร็จหรือท่านกำลังศึกษาหาความรู้ก็ขอให้ท่านสมหวังที่ท่านตั้งใจขอให้ทุกคนจงมีโชคขอให้ทุกคนจงมีชัยขอให้ทุกคนจงมีลาภถูกหวยรวยเบอร์เจอรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
ถึงรางวัลที่ห้า ย่านเลขท้ายสามตัว เลขท้ายสองตัว พร้อมรางวัลข้างเคียงถูกกันหมดทุกคนขอให้รวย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 ทุกคนด้วย
สาธุสาธุสาธุ
เสร็จพิธีแล้วนะครับ